ขมิ้นชันช่วยป้องกันภาวะ ไขมันพอกตับได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีรูปภาพประกอบนะครับจากการศึกษาวิจัยนะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้เห็นภาพนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานขมิ้นชันหรือสารสกัดเคอร์คิวมินนะครับ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มากมายหลายด้านนะครับและปัจจุบันนี้การศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสารเคอร์คิวมินกับประโยชน์สุขภาพแต่ละด้านนี่มีเพิ่มมาก ยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีความสนใจนะครับในระดับสากลนะครับวันนี้นะครับตัวภาวะของการเกิดไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากพวกแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ เราพบว่านะครับ ตัวเคอร์คิวมินเนี่ยหรือตัวขมิ้นเนี่ยจะเข้าไปช่วยลดหนึ่งแน่ๆคือช่วยลดระดับไขมันในเลือดนะครับเขาจะไปช่วยลดพวกไขมันเลวนะครับพวก LDL พวกไตรกลีเซอไรด์นะครับพวก total cholesterol นะครับแล้วยังมีส่วนช่วยเพิ่มไขมันที่ดีนะครับให้กับร่างกายด้วยนะครับ ช่วยนะครับ การนะครับ ทำงานของตับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการลดนะครับภาวะของการที่ นะครับไขมันนะครับเข้าไปแทรกซึมอยู่ในตับนะครับหรือภาวะไขมันที่ไปฝังอยู่ในตับนะครับถ้าเป็นภาษาพูดง่ายๆนะครับช่วยลดการอักเสบของเซลล์ตับนะครับทำให้ค่าเอนไซม์พวก AST ALT ลดลงนะครับช่วยนะครับต้านการอักเสบนะครับโดยเขามีกลไกนะครับเข้าไปช่วยลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก interleukin 6นะครับหรือ CRP ต่างๆหรือ TNF alpha นะครับพวกนี้จะเป็นค่าที่เขาเรียกว่าเป็นตัวกลาง เมื่อมีค่าพวกนี้มากเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ตับมีการอักเสบพอเซลล์ตับมีการอักเสบเนี่ยมันก็จะเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดเป็นพังผืดเกิดเป็นตับแข็งหรือมีการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งนำไปสู่พวกการเกิดมะเร็งที่ตับได้นะครับ ช่วยลดสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นนะครับของเซลล์ตับนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นว่านะครับตัวขมิ้นเนี่ยนะครับการรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการรับประทานเมนูอาหารที่มีขมิ้นอยู่ด้วยเนี่ยนะครับโดยที่เรายังไม่ได้คาดหวังผลมันรวดเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพนะครับ รวมถึงสุขภาพตับด้วยนะแต่กรณีถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วเราต้องการหวังผลในการดูแลสุขภาพเนี่ยด้วยการเลือกผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยข้อด้อยของขมิ้นก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยดูดซึมนะครับแล้วก็เขาจะไม่ค่อยละลายน้ำนะครับดังนั้นการที่เราจะให้ผลหรือรับประทานผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มาจากขมิ้นเนี่ย เราจะต้องเลือกสูตรที่มันมีการพัฒนาแล้วเพื่อให้ขมิ้นเขาดูดซึมได้มากยิ่งขึ้นนะครับหรือให้เขาละลายน้ำได้มากยิ่งขึ้นเพราะเขาจะเข้าสู่เซลล์เข้าสู่ร่างกายหรือไปที่ตับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องเป็นจุดเลือกที่เราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์นะครับผมดังนั้นนะครับขมิ้นมีประโยชน์ต่อคนที่มีนะครับปัญหาเรื่องตับนะครับพวก หรือแม้กระทั่งคนที่รับประทานอาหารพวกแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ทานของหวานนะของมันนะครับน้ำหนักตัวเยอะอ้วนนะครับพวกนี้เป็นภาวะเสี่ยงของการเกิดไขมันพอกตับทั้งนั้นนะการรับประทานขมิ้นก็จะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับตอนหน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวผมนำมาแชร์และแบ่งปันครับผม